รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ My Hero วิ่งตามฝัน วันนี้นะครับแจ็คไม่ได้มาคนเดียวอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าแจ็คเนี่ยพาคุณซามาเหมือนกันซึ่งคุณซาร่าเนี่ยเขาดันไม่ว่างแต่ก็มีอีกซาหนึ่งครับซาคนนี้เนี่ยนิสัยดีกว่าซาร่าเยอะสวยกว่าซาร่าเยอะและเก่งกว่าซาร่าเยอะขอต้อนรับคุณซานิครับ สวัสดีครับคุณซานิเฮ้ยคุณคุณโอ้โหจะบ้าเหรอครับมางี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ซานินะครับพี่ซานินะครับก็มาแทนคุณซาร่านะครับ
สวัสดีค่ะ ถูกแทนตลอดได้ไหม
แล้วก็แทนตลอดไปเลยได้เลย
happy
อ่ะผมเจ้าของรายการไง
เอาสุดยอด
ได้ดิคุณ
ดีกว่าซาร่าไหม
นี่ดีกว่าเยอะอ๋อโทษทีโทษทีโทษที
เฮ้ยใจเย็น ใจเย็นก่อน
รายการเด็กนะครับ
ครับผม
แน่นอนครับพี่ซานิครับวันนี้นะครับด้านหลังเรานะครับนี่เห็นไหม
เขาคือใคร
คุณบอลพาราดอนศรีชาพันธ์ไง้
โอ ยไม่ใช่
ไว้ผมยาวแล้ว
ปลื้มจิตปลื้มจิต
ปลื้มจิตเหรอ
อะตบไงตบ
คุณคุณดูเขาถือก่อนเขาถือนี่คือ
แบดมินตัน
แบดมินตันครับผมวันนี้แน่นอนนะครับเรานะครับจะเจอกับคุณ
ค่ะ
May Ratchanok อย่างแน่นอนนะฮะคือคุณ
อืม
May Ratchanok เนี่ยก็เก่งเรื่องแบดมินตันอยู่แล้ว
ถูกต้องฝึกซ้อมตั้งแต่เด็กๆ
คุณชอบกีฬาอะไรมากสุดตอนเด็ก
ถ้าตอนเด็กๆชอบวอลเลย์บอลค่ะ
ๆวอลเลย์บอล
วอลเลย์บอล
อ่ะงั้นกลับบ้านเลยงั้นกลับบ้านเลย
เมื่อเอาถามความชอบก็ต้องชอบแบบคนละอย่างสิ
พูดเล่นและผมย้ำนะครับว่าวันนี้นะครับน้องๆนะครับที่ผมเนี่ยคัดมาแล้วนะครับสองคนเขาชอบแบดมินตันมากๆพี่
ค่ะ เขาพร้อมอยู่แล้วด้วย
เขาพร้อมอยู่แล้วขอต้อนรับนะครับน้องจอมแล้วก็น้องแพรวคร
เชิญเลั
บ
ย
สวัสดีครับน้อง
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดี
จอม
ค่ะสวัสดี
ค่ะ
น้องจอมน้องแพรว
ค่ะ
คือเดี๋ยวนะแบดมินตันเขาต้องแต่งเป็นกระโปรงสั้นๆอย่างนี้นะ
อ้าวแน่นอนชุดชุดแบดมินตันแบบนี้เลยใช่ไหมครับผมน้องจอม
ใช่ค่ะ
เคยแข่งกันมาหรือยังคะเคยมีได้ลงแข่งบ้างไหม
เคยแล้วเคยแล้ว
แบดมินตันจริงเริ่มการแข่งขันเนี่ยก็อายุเนี่ยก็ประมาณแปดขวบเริ่มแข่งได้ที่ผมศึกษามานะครับ
คือเริ่มแข่งได้แล้ว สุดยอดคุณศึกคุณศึกษาจากใคร
สคริปต์พิมพ์สคริปต์พิมพ์
โอ้โห
ไม่ไม่แต่
กำลังจะดีอยู่แล้วเชียร์
แต่แต่รู้มาว่าดีกรีน้องสองคนนี้เนี่ยเขาก็มีคนหนึ่งได้ได้แชมป์มาด้วยนะ
เหรอคนไหนอะ
แชมป์คู่ใครครับยกมือหน่อยนี่น้องแพรของเราได้แชมป์อะไรครับ
สุดยอด ดูหน้าเขา
ได้แชมป์คู่ค่ะ
ได้แชมป์คู่เหรอ
ทั้งสองคนนี้เนี่ยมีไอดอล
มีไอดอล
ก็คือคุณพี่
ไอดอล
May Ratchanok
ใช่หรือเปล่าย้ำอีกทีดีกว่า
ใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ใช่
ค่ะใช่ค่ะ
อยากเจอพี่เมย์ตัวจริง
เออ
อยากค่ะ
ไหม เคยเจอพี่เมย์ไหม
เคยเห็นผ่านฟิตเนสค่ะ
อ๋อในฟิตเนสเราเคยแล้ว
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
แล้วแล้วน้องแพรวยังไม่เคยอยากเจอไหมครับ
อยาก
ถามน้องจอมกับน้องแพรวหน่อยดีกว่าถ้าเกิดว่าเจอพี่เมย์
ค่ะ
ครั้งแรกอยากทำอะไร
หนูอยากตีเกมกับพี่ ใช่ตีสองหนึ่งแบบนี้ค่ะ
เฮ้ย
ตีลุมเหรอลุม
ลุมเลย
ใช่
สุดยอดอ่ะน้องชอบลุมอ่ะ
โอ้โห
สองหนึ่ง
พูดซะสงสารน้องเมย์เลยเนี่ย
แต่ว่าวันนี้น้องได้ทำแน่ๆเออเดี๋ยวรอดูนะคะ
เออ และตอนนี้นะครับเราก็อยู่ที่โรงเรียนแบดมินตันนะครับบ้านทองหยอด
ค่ะ
ซึ่งบ้านทองหยอดเนี่ยเขาน่าจะขายพวก
เขาขนมใช่ไหมขายขนม
ผลิต อ่าก็ขายพวกขนมด้วยไง
แล้วไงประวัติความเป็นมาเขาเป็นไง
คือแต่ก่อนเขาขายทองหยิบทองหยอดแล้วเจ๊งก็เลยมาเปิดเป็นแบดมินตัน
เออ <laughs> เรามาถิ่นเขาเราไม่ควรทำกับเขาอย่างนี้
ผมเป็นคนรู้เยอะ รู้ไว้ก่อนแต่ถ้าอยากรู้จริงเดี๋ยวเราไปเจอเขาเลยครับผม
<laughs> เออ เข้าไปข้างในเลยค่ะไป
ปกติที่ชมรมแบดมินตันเสนานิคมเนี่ยยังยังไม่ถึงกับเล่นแบบอาชีพจริงจังเพราะว่า อยู่มาสามสิบกว่าปีเนี่ย จะสนับสนุนเรื่องการเรียนเหมือนกันแล้วก็เล่นควบคู่กันไปจนเราพิจารณาว่านักกีฬาคนนี้ โดยพ่อแม่หรือนักกีฬาต้องการความเป็นเลิศ จึงมาคุยกันว่าเราจะวางแผนเพื่อความเป็นเลิศยังไงซ้อมจริงจังแล้วก็การเรียนเป็นรอง ลักษณะนี้เราทำมาสามสิบกว่าปีแล้วครับพวกนี้ผมจะมองออกมองออกเลยว่าเด็กคนนี้มีแววไหม แล้วควรจะพัฒนาควรจะทำยังไงแต่ความพร้อมก็คือว่าหนึ่งเด็กเนี่ยมันมีอยู่สองเด่นที่เราพูดกันคือพรสวรรค์กับพรแสวง แล้วก็ดูความพร้อมของเขาว่าตั้งแต่พ่อแม่นะครับจนเด็กเนี่ย มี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 ยีนตัวนี้ไหมที่สามารถจะพัฒนาไหมพอช่วงอายุสักสิบสอง สิบสามก็จะเห็นชัดแหละครับเห็นพอน้องขึ้นน้องเมย์มานี่คนเล่นแบดมินตันมากขึ้นการที่ทำให้จุดพลุให้เด็กมีความหวังแล้วรักกีฬาออกกำลังกาย มาในสิ่งที่ดีตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีทำให้เรามีตัวเลือกนักแบดมินตันเนี่ยมากขึ้นครับ
คุณนำเลย คุณคุณเคยมาแล้วไง
แน่นอนครับ คือผมนัดอาจารย์เป้ไว้นะครับผมโรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหลอดบ้านทองหลอด นะครับ
ทองหยอด
เนี่ยให้แก้ไงให้คุณแก้นี่นี่อาจารย์เป้
<laughs> เออ
สวัสดีครับสวัสดี
อ้าวอาจารย์เป้สวัสดีครับผม
สวัสดีค่
ครับ
อาจารย์เป้เชิญเลยครับนี่อาจารย์เป้ที่เรานัดกันไว้นะครับ
ะ อ๋อนี่นี่ที่คุณรู้จัก
ใช่อาจารย์เป้เนี่ยเดี๋ยวจะพาไปทัวร์นะครับผมว่าแบดมินตันเนี่ยที่นี่เนี่ยมีกี่คอร์ตครับอาจารย์ครับ
ที่นี่มีทั้งหมด สิบแปด คอร์ตนะครับ จะแบ่งเป็นฝั่งฝั่งละเก้าฝั่ง
สิบแปดคอร์ต
ค่ะ
ฝั่งสีน้ำเงินเก้าคอร์ตแล้วก็ฝั่งสีเขียวเก้าคอร์ตนะครับ
เอ่ออาจารย์เปิดตั้งแต่กี่โมงครับผมที่นี่
เปิดเนี่ยจริงๆแล้วคือเราเรียกว่าเราเปิดซ้อมดีกว่านะฮะ
เปิดซ้อมครับ
ถ้าเกิดเป็นเปิดเทอมก็ต้องประมาณตีห้าครึ่งแล้วก็เริ่มซ้อมแล้วฮะ
มานักกีฬาที่บอกไว้อะ
เพราะว่า
ให้อาจารย์พาเข้าไปทัวร์หน่อยดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมีอะไรกันบ้างนะคะ
ได้ได้ครับ
ได้ครับเชิญเลยครับอาจารย์เชิญเลยครับ
ค่ะไป
สีน้ำเงินนะครับมีเก้าคอร์ตอยู่
ครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ก็คือเขาซ้อมพิเศษกันอยู่นะครับ
ซ้อมพิเศษกัน
ใช่ครับก็มีนักกีฬา
อันนี้เนี่ย
ซ้อมพิเศษหมายความว่าไงอาจารย์
คือมันก็เหมือนเราเราเรียนหนังสือแล้วก็เรียนพิเศษไงฮะคล้ายๆกันนักเรียนบางคนเนี่ยอยากซ้อม
อ๋อ ก็มาพิเศษ
ก็มาพิเศษได้
อ่า
ที่นี่จะมีครูให้ใช่ไหมครับมีอาจารย์ให้มี
อย่าง มีมีโค้ชโค้ชให้เป็นโค้ชให้อย่างนี้อย่างพี่เต่านะฮะเมื่อก่อนเป็นทีมชาติเหมือน
มีโค้ชให้มีโค้ชแล้วกันนะฮะ
ค่ะ
กันเป็น
อืม
ก็มาซ้อมให้
สุดเขต
อืม
ที่คู่กับสลาลี
นี่ฝั่งนู้นพิเศษกว่านั้น
ทำไมอ่ะ
มีคอร์ตแบดไม่พอมีฟิตเนสด้วยมียิมด้วย
เฮ้ย ไปดูไปดูเอาไปดูไปดูปะ
เดี๋ยวไปดูดีกว่าครับผมไปนี่คอร์ตนึงนะครับ
ครับอันนี้เป็นฝั่งฝั่งสีเขียวนะฮะเป็นฝั่งฝั่งนี้เป็นฝั่งที่ส่วนใหญ่น้องเมย์ซ้อมอยู่ฝั่งนี้นะครับเป็น
มันต่างจากคอร์ตฝั่งน้ำเงินยังไงครับ
คืออย่างนี้ฮะฝั่งนี้จะเป็นเรื่องของนักกีฬาที่เป็นรุ่นโตรุ่นที่เป็นรุ่นเออเป็นพวกทีมชาติเยาวชนทีมชาติอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนั้นจะ
ครูเป้ครับ
อ๋อ
เป็นเด็กนะฮะเราจะแบ่งกันเป็นรุ่นรุ่นเราจะมีทั้งหมดสี่เราแบ่งตามพื้นฐานเป็นสี่รุ่น
ค่ะ
ครับ
มีรุ่นพื้นฐานนะฮะแล้วเป็นนักกีฬารุ่นเล็กนักกีฬารุ่นกลางแล้วก็รุ่นน้องเมย์คือรุ่นรุ่นรุ่นโตรุ่นใหญ่สุด
ก็จะมาก็จะมาฝั่งสีเขียว
อืม
ใช่ครับใช่
โซนนี้นะครับผมทีมชาตินะครับรวมถึงที่ผมบอกเอาไว้
นะฮะ ครับ
ค่ะ
ว่ามีฟิตเนสด้านนู้นด้วยนะครับผม
ใช่ครับมีฟิตเนส
มียิมเดี๋ยวไปดูตรงนู้นดีกว่าครับผม
ครับนี่เป็น
นี่นะครับยิม
ฟิตเนส เป็นฟิตเนสเรียกว่ายิม
ครับ
ค่ะ
ฟิตเนสนะฮะซึ่งซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยเครื่องเล่นฟิตเนสบางตัวก่อนที่จะสร้างห้องนี้แต่ว่าเราก็จะวางไว้ประมาณส่วนของ
ค่ะ
<coughs> ส่วนของตรงนี้ฮะด้านหลังคอร์ตนะฮะแต่เผอิญที่ว่าตอนหลังเนี่ยเราต้องการพื้นที่ที่มากขึ้นแล้วก็ประกอบกับเออเราต้องการเออทำเรื่องคอร์ส
ครับอาจารย์
spinning เพราะฉะนั้นต้องมีฟิตเนสอย่างจักรยาน
อืม
spinning มีมา ยี่สิบหก ตัว
ค่ะ
ครับ
ซึ่งจะมี
คือพร้อมกันทุกคน
พร้อมกันที่เราจะมี leader นำเป็น fitness trainer
คุณคุณได้เหรอคุณ leader
เหมือน
leader ไง
ได้
เหมือนที่ตอนนี้เขากำลังคิดคิดเนี่ยเปิดเพลงปิดไฟใช่ใช่ใช่
อ่าใช่ใช่เป็นเทรนเนอร์มาแล้วคุณเคยป่ะ
ใช่เป็นเทรนเนอร์
นี่ลดน้ำหนักมา
นี่ สิบนาทีจะตายเลยนะ
ไม่ได้คุณต้องปรับค่อยๆปรับงั้นเดี๋ยวให้พี่เขาฝากกันดีกว่าว่าสมมติว่าถ้าใครสนใจเนี่ยอยากจะมาเอ่อเล่นฟิตเนสบวกกับ
ใช่
ไม่ใช่คือคือฟิตอ๋อตีแบดอ่าฮะ
ไม่มามาตีแบดมินตันด้วยนะครับบางทีมาเล่นคู่กันไง
ติมา ดิเล่นฟิตเนสคุณไปเล่นที่อื่น แต่หมายถึงว่ามาที่นี่อยากเป็นนักกีฬา
เล่นคู่กันเล่นคู่กัน
อยากมาลองดูซิว่าตัวเองมี
เออ
basic พื้นฐานยังไงบางคนชอบแต่ว่าไม่รู้ว่าตัวเองมีความรู้ขนาดไหน
อ่าฮะ
และอยากมาเรียนจริงจังต้องทำยังไงบ้าง
อ่าฮะ อ่าฮะ ก็คือที่นี่นะฮะก็จะเปิดสอนตั้งแต่ในเรื่องของพื้นฐานของการเล่นแบดมินตันนะฮะจนถึงนักกีฬาระดับที่เป็นมืออาชีพนะฮะถ้าใครสนใจอยากจะมาเรียนหรือฝึกซ้อมที่โรงเรียนแบดมินตันบ้านทองหยอดนะฮะก็เชิญได้เลยที่เบอร์
ครับ
ศูนย์ สอง สี่ สอง หนึ่ง แปด เก้า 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 นะครับ
ครับเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม
ค่ะ ขึ้นตรงไหนอีกอะ
ข้างล่างนี่นะครับ คุณอย่าสงสัยเยอะครับผมวันนี้ก็ต้องขอบคุณครูเป้มาก
เป้ครับ
ค่ะ
นะครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณนะ
มากๆครับโค้ช
ครับครับสวัสดี
คะ
เป้ครับ
ครับสวัสดีครับ
แต่เดี๋ยวจะขอจะขอเล่นอยู่ในนี้นะคะ อาจารย์ขา
อ๋อ
ใช่เพราะ
ได้ครับ
นะคะรบกวน
ว่า ช่วงหน้าครับโค้ชเป้ครับเรามีภารกิจนะครับให้น้องสองคนเนี่ย ได้เล่นกับพี่เมย์ตัวจริง ๆ เลย สนใจไหมครับ
สนใจ
โอ้โห
แต่ก่อนจะเล่นกับพี่เมย์เล่นกับเราก่อนดีกว่า
ได้เล่นกับพี่ก่อน
เพราะเรายังไม่ให้เจอพี่เมย์ต้องเจอพี่เมย์ยากกันหนึ่งครับ
ใช่ค่ะเดี๋ยวสนุกกันช่วงหน้าค่ะขอบคุณอาจารย์เป้ค่ะ
ขอบคุณครับผม
เมย์เนี่ยคือส่วนที่จริงแล้วเมย์เนี่ยเริ่มต้นคือตั้งแต่คุณคุณแม่เขา คุณแม่เขาเนี่ยมาทำงานกับคุณแม่ผมนะฮะคือเป็นพี่เลี้ยงผมก่อนประกอบกับการที่ว่าพ่อแม่เขาก็ทำงานไม่มีเวลาคุณแม่ผมก็เลยเอาเมย์กับลูกๆพนักงานพี่ๆที่ทำงานด้วยกันทั้งหลายเนี่ยมาเล่นแบดด้วยกัน มันก็เลยเป็นสาเหตุจุดเริ่มต้นของการที่เมย์เริ่มมาตีแบดที่ที่ที่แห่งนี้ครับผมว่าคงส่วนสำคัญที่สุดก็คือคงเป็นเกิดจากการฝึกซ้อมแล้วก็ความพยายาม ที่จะเรียกว่าไงเขามีความฝันนะฮะเราก็คือคุยกับเขาตั้งแต่เด็กว่าเขาอยากให้ชีวิตครอบครัวเขาดีขึ้นแต่ทีเนี้ยมันก็ไม่สามารถที่จะพลิกชีวิตของเขาได้ แต่กีฬาเนี่ยสามารถทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นได้มันก็คือเป้าหมายที่ว่าเขาอยากมีบ้านให้พ่อแม่อยากให้พ่อแม่สุขสบายหรืออยากให้ตัวเขาเองเนี่ยเออมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นมันก็เลยเป็นแรงผลักดันนะครับที่ทำให้เขารู้สึกว่าเขาต้องพยายามแล้วก็ดิ้นรน แล้วก็ที่สำคัญคือต้องอดทนในการฝึกซ้อมเพื่อที่จะไปไปให้ถึงเป้าหมายที่เขาวางไว้
โอ้โหโอ้โห สุดยอด
ตบ
สุดยอดสุดยอดสุดยอดเออตบตบใครครับผม
เจ็บแขนเลย
คุณเก็บแรงไว้ก่อน
เออ
คืองี้จะมีโอกาสได้มาเล่นจริงๆที่นี่รู้สึกเป็นไงคะ
ก็ดีใจ
ดีใจเออมันแค่นี้เองเหรอฮะมันไม่ยิ่งใหญ่เออดีใจดีใจมาก
เออเพราะตอนนี้น้องยังเก่งๆอยู่
แต่ยังไม่ให้เจอ
ครับผม
เพราะว่าก่อนที่จะไปเจอเนี่ยนะต้องมีภารกิจก่อน
ฉันคิดมาแล้วค่ะภารกิจ น้องๆน้องจอมน้องแพรว
อยู่ดี อยู่ดีตุ๊ดก็ออก
ฉันเป็นได้หลายบทบาท น้องจอมน้องแพรวครับฟังพี่แจ๊คค่ะรายการ My Hero วิ่งตามฝันเนี่ยภารกิจเนี่ยพี่จะบอกเลยว่า ให้น้องๆสองคนนะคะ แข่งตีแบดมินตัน กับพี่แล้วก็พี่ซานิสองรุมหนึ่งค่ะ
หมายถึงหมายถึงเขาลุมเราเหรอ
เราลุมเขาสิคุณ
เราลุมเขาถ้าผ่านพวกพี่ไปได้เนี่ยจะเจอตัวบอส
เอาใครใครเริ่มก่อนเราเราตบจอมก่อน
ตบจอมก่อน
จอมเอาไงจอมก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าอยากเจอจอมก่อน
ถูกต้อง
ถ้าจอมชนะได้เจอพี่ May Ratchanok ครับเริ่มเลยดีกว่าครับ เอ๊ะ ก่อนเริ่มต้องแบบ
ทำไงทำไง
จับมือนิดนึง อะไรอะอะไรอะอะไรอะ ไม่มีใครจับมือด้วยเลย พร้อมไหมลูก
โอ้ย
ตบ ตบ โอ้ย
แจ็ค
เฮ้ย
เฮ้ย แจ็ค มันแค่นี้เองอะ
ปวดแขนแล้ว
แค่นี้ไม่ไปวะ
ตัวไม่ไปอ่ะ
โอ้โหมืออย่างเงี้ยคืออะไรอะ
โอ้
จอมชนะไป
ครั้งนี้พี่เอาจริงมา
แจ็คทำอะไรอะ
มันรั่วปะวะ
จัดจัดดีๆจัดดีๆดิ
โอเคโอเคโอเคโทษที
เออ
ไปเอ๊ะ
อะไรวะ
เอ๊ะ
อ่า
อ่า สวย
อ่ะโอ้แจ็ค
นี่ นี่
เอาดิ โอ้ย ทำไมเป็นคนขี้เกียจอย่างนี้
กินข้าวแล้วอ่ะ
บอกว่า
แม่พาหนูไปกินข้าวไม่เอาแม่หนูกินข้าวอ่ะแม่
นี่เดี๋ยว ฟังก่อน นี่ ทำแค่นี้เองอย่างนี้ก็ได้แล้วไงสมมติไปมึงอย่างเงี้ยคืออะไร
ขามันหนักอ้วน
สรุปแพรวชนะไป นะครับผม
เอาละครับมาสรุปผู้ชนะกันดีกว่าครับพี่ซานีครับ
พวกเราแพ้ราบคาบครับผม
โอ้ย
อย่าไปนับคะแนนสิ
สองคนนี้ใครอ่อนสุด
พี่แจ็ค พี่แจ็ค ไม่น่าถาม
ทำไมพี่อ่อนสุดล่ะถามนิดนึงถ้าเจอพี่เมย์เนี่ยจะคุยอะไรกับพี่เขา
ก็ถามวิธีการ
การเล่น
เป็นแบบว่าการเล่นว่าทำยังไงให้เก่งค่ะ
อ่ะ
เอาถามส่วนตัวเลยเราเป็นคนเล่นเล่นแบดอยู่แล้วอะ
เฮ้ยพี่เมย์เดินมาแล้วอ่ะพี่เมย์ชิวเลยอ่ะ ขอต้อนรับคุณเมย์
สวัสดีค่ะ
Ratchanok ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เมย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เฮ
นี่ได้เจอตัวจริงแล้ว
้ อุ้ยดูสายตาที่เขามองไอดอลดินี่ดูสายตานะ
คือจริงๆแล้วไม่มีเราสองคนก็ได้นะตอนนี้
ใช่ใช่ไงออกไปเถอะเราไปกันเถอะ
ไม่ได้เราถามแทนน้องๆเขานะฮะ
เออ
คุณเมย์ครับน้องแพรวแล้วก็น้องจอมเนี่ยชอบพี่เมย์มากๆวันนี้น้องสองคนเนี่ยก็จะถามอะไรเกี่ยวกับพี่เมย์ด้วยเชิญเลยครับ
ค่ะอยากรู้วิธีการตีว่าตียังไงให้แบบว่าเก่งอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ บางทีมันเหมือนแบบทุกทุกคนมันก็มีการฝึกซ้อมที่เป็นเออเขาเรียกว่าอะไรเหมือนพื้นฐานก็ต้องมาจาก มาจากการฝึกซ้อมที่เหมือนคล้ายๆกันนะคะ แต่ว่าอยู่ที่การใส่ใจมากกว่าว่า
ค่ะ อ๋อ
ทุกครั้งที่เราได้ฝึกซ้อมอย่างเงี้ยเราใส่ใจมากน้อยขนาดไหนอะค่ะ
ค่ะ
มันก็ขึ้นอยู่กับเอ่อตัวของตัวเองมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
อืมคุณเมย์ครับ ตอนจุดเริ่มต้นในการตีแบดมินตันเนี่ยมันมาจากอะไรครับตอนนั้น
ตอนนั้นนะคะคือจริงๆแล้วถามว่าเมย์ได้มีโอกาสแบบมาเล่นแบบกีฬาเลยไหมจริงๆแล้วมันมันไม่ใช่ว่าพื้นฐานคือพ่อแม่ไม่ได้เล่นกีฬามาก่อนอยู่แล้วคือพ่อแม่ก็ทำงานเป็นปกติ
ครับ
แล้วก็ส่วนเมย์เองเมย์ก็คิดว่ามันเหมือนแบบเป็นโอกาสชีวิตที่แบบมันเป็นจังหวะชีวิตพอดีอะค่ะที่ได้มาเล่นกีฬาแต่ว่าถ้าถามว่าตอนนั้นเริ่มแล้วมันมีความใฝ่ฝันไหมยังยังไม่ได้คิดถึงว่าเราจะต้องเป็นแชมป์ก็คิดว่าเล่นกีฬามันก็ถือว่าสนุก
อยากให้พี่เมย์เนี่ยบอกเทคนิคกับน้องๆสองคนที่เป็นอ่ามีเราเป็นไอดอล
อืม
ถ้าสมมติว่าอยากเก่งแบบเมย์เนี่ยต้องทำอะไรบ้างครับ
ในเรื่องการฝึกซ้อมบางทีมันอาจจะแบบมีเวลาที่เราจะต้องไม่เหมือนเพื่อนมากเท่าไหร่คือบางทีเพื่อนแบบไปเรียนเสร็จแล้วเราแล้วเขาก็อาจจะแบบไปดูหนังหรือไปกินข้าวแต่ว่าของเมย์เองเมย์ก็บางทีเมย์มีปฏิเสธเพื่อนเพราะว่าเมย์ก็บอกว่าหลังจากเรียนเสร็จเมย์ก็ต้องมา
ซ้อมต่อ
ฝึกซ้อมค่ะเพราะ
อ๋อ
นี่
ว่ามันมันมันเป็นหน้าที่
นี่
ก็แสดงว่าการฝึกซ้อมเนี่ยสำคัญที่สุด
นี่ไงจริง ถูกต้อง
ใช่
จากอะไรก็แล้วแต่
ตอนคุณเป็น เอ เอฟ นี่คือคุณก็ไปเที่ยวกับเพื่อนไม่ไม่ซ้อมน้อง
ใช่ก็ไปเที่ยวกับเพื่อนไม่ใช่แฮเรานี่โยนอะไรมาเนี่ย
ไม่ใช่เลยฮะก็
เออ
ดูพี่เมย์บ่อยๆในการแข่งขันนะครับผมแล้วก็เอาไปใช้เอาไปไปดูว่าเราต้องทำอะไรยังไงกันบ้างนะฮะ
ถูกค่ะ ถูกครับอ่ะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามีเซอร์ไพรส์อีก
ก็ แน่นอนเลยครับ
เซอร์ไพรส์ยาวเลยเพราะว่ารายการเรามีทั้งหมดห้าเบรก
ไม่ใช่ครับคุณครับเดี๋ยวพักสักครู่เดียวครับผม
อุ้ยสุด
วิ สุดสุดเป็นไง
เชิญเลยน้องๆจ๋า
ฝีมือนี่
ชอบรูปนี้มาก
เมย์ไปตีอย่างนี้เดี๋ยวพี่ก็ไปทำหน้าใหม่นะ
ไม่เป็นไรพี่ทำทุกปีอยู่แล้วลูกครับผมเชิญตรงกลางเลย
เอาทำ เป็นไง ฝีไม่ฝีมือน้องน้องแบบคือฝึกมานานเลยมันต้องตีน้ำหนักยังไงแบบให้มันแบบแน่นๆอะไรเงี้ยครับ
สุด
ก็จริงๆแล้วมันก็เหมือนหนูก็ซ้อมเวทด้วยอะค่ะก็เวทให้มันแบบ
อืม
อ๋อให้แขนแข็งแรง
มีแรงในการตบใช่ค่ะ
ครับ
น้องๆสองคนนี่ได้ข่าวว่าเขาตั้งแต่แรกเลยนะเขาบอกว่าเขาอยากทำภารกิจร่วมกับเมย์
ค่ะ
นี่แหละ
นั่นก็คืออยากเล่นแบบจริงจังด้วยแต่คราวนี้
เออ
ไม่ได้มาคนเดียวมาเอาสองลุมหนึ่ง
เออ
เออคุณต้องชนะให้ได้นะพร้อมไหมลูกพร้อมไหมพร้อมเอ
อย่าไปกลัว เมย์พี่ขอเต็มเต็มเต็มที่แล้วเมย์นะ
อ
ค่ะ
อ่ะโอเคครับผม
ลูกเมื่อกี้อะถอยอะพี่ว่าแบบมันถอยแบบมันยัง ใช่ใช่มันยังไม่ถึงแล้วก็มันเลยทำให้ตีตีตีได้ไม่แบบไม่เต็มหน้าไม้อะ ค่ะก็พี่ว่าจริงๆแล้วมันก็ถือว่าคือปกติก็เล่นคู่กันด้วยปะ อ๋อเล่นเดี่ยวแต่ว่าพี่ว่าแบบ ในเรื่องของจังหวะการตีก็โอเคแต่ว่ายังคือในเรื่องของขายังยังยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่า คือถ้าถ้าขามันดีปุ๊บ ในการเล่นหรือการออกลูกอย่างเงี้ยพี่ว่ามันจะดีขึ้นกว่านี้ แต่ว่ามันก็ไม่ไม่ได้แบบแย่นะแต่คือเราก็รู้จุดอ่อนของตัวเองอยู่แล้วอะเออมันก็พัฒนาได้อยู่แล้ว เวลาเจอลูกแบบเนี้ยที่แบบมันแรงๆอ่ะ ต้องแบบไม้เร็วประมาณเนี้ยต้องแบบระวัง
ลูกท้ายเกม เออโอเค ปีด May Ratchanok ชนะครับ
สุดยอด
เอ อ
สองรุมหนึ่ง
อ่าเดี๋ยวให้น้องๆนะครับผมอ่าถามความรู้สึกก่อนว่าได้เล่นกับพี่เมย์เนี่ยนะครับเป็นยังไงบ้างครับ
หนูก็รู้สึกว่าดีใจค่ะ ไม่มีใครที่ได้โอกาสนี้ที่จะมาตีกับพี่เมย์เป็น ตัวต่อตัวอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะอืม
เสียงสั่นอยู่เลยนะ
ใช่แต่ว่านักกีฬาเขาต้องมีอย่างนี้นะ
คุณคุณก็ตื่นเต้น
เขาอยู่เฉยๆไม่ได้อ๋อเหรอเหรอ
ไม่ใช่คุณเมย์เขาเป็นสไตล์ฮิปฮอปนิดนึง
โอเคโอเคโยโย่ ฝั่งนู้นอะลูกจอมอะลูก
น้องจอมจอมเป็นไงบ้างครับ
ก็ดีใจค่ะที่ตีกับพี่เมย์ได้หาประสบการณ์ค่ะ ว่า ตียังไงให้ตีดีขึ้นก็ต้องพยายามพัฒนาตัวเองค่ะ
ค่ะ
นี่นะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วอยู่ที่การฝึกฝนเนาะพี่ซานีเนาะ
ใช่ เรื่องทุกเรื่องอ่ะจะอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องฝึกฝน
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ให้มันดีใช่แล้ววันนี้ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นพี่แจ็คเราไม่ได้ให้มาแบบว่าเจอคุณเมย์ธรรมดาเราอยากให้เห็นจริงๆว่ากว่าที่น้องเมย์จะมาจนถึงทุกวันนี้กว่าจะได้เป็นแชมป์กว่าจะได้ถ้วย
ครับ ครับ
ที่แบบเราเองก็ไม่เคยเห็นใกล้ๆเหมือนกัน
เหนื่อยก็แล้วซ้อมซ้อมหนักก็แล้วนะครับผมรวมถึงนะครับคนไทยเนี่ยก็เชียร์มากเลยนะครับตอนที่น้องเมย์แข่งเนี่ย
เออ แล้วมาดูถ้วยนั้นดีกว่า
ได้
ใครชื่ออะไรนะโอ้มิสเวล
ชื่อแววครับ มิสแวว
อ่ะค่ะ
ให้เมย์พูดถึงถ้วยใบนี้หน่อยดีกว่าค่ะว่ามีความสำคัญกับเมย์ไงบ้าง
ค่ะก็ถือว่าเป็นถ้วยที่แบบ ก็หนูได้แชมป์โลกตอนอายุสิบแปดค่ะก็ถือว่า
อืม
ก็ดีใจมากค่ะที่แบบ เอ่ออะไรที่เราต้องเสียสละในเรื่องของบางทีไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนหรือว่าในเรื่องของการที่แบบเราก็ฝึกฝนมากกว่าคนอื่นๆแล้วก็ทำให้เราได้มีประสบการณ์
ครับ
เอ่อประสบการณ์ชีวิตที่มากกว่าคนอื่นๆในในรุ่นเดียวกันอย่างเงี้ยค่ะหนูก็รู้สึกว่าหนูภูมิใจแล้วก็ถือว่ามันก็คุ้มค่ากับการที่เราก็เหนื่อย
อืม วันนี้น้องๆเห็นไอดอลตัวเองแล้วแล้วอยู่ข้างๆถ้วยของไอดอลตัวเองแล้วให้โอกาสรูปและให้โอกาสชูเลยอะ
ครับ โอ้โห พี่เมย์อนุญาตนะ
ระวังมันมันหลวม
อ
ฮะพี่เมย์
ได้ค่ะได้
๋อ
นี่นะฮะ เอาเริ่ม
ตรงนี้มันหลวมหลวมระวังระวัง
ถือดีนะลูกระวังนะลูก อันนี้ของจริงนะลูก พี่ทำให้ใหม่ไม่ได้ลูก หนึ่งสองสาม
ชูนี่
รูปได้นะอะไรได้หมดเลยนะ
จอจอมบอกจอมขอขอเราบ้างขอเราบ้าง
ระวัง
รางวัลชนะเลิศได้แก่ คุณจอมลำลูกกา
บ้านก็อยู่ลำลูกกาเหรอเออเออ
อยู่ลำลูกกาครับ นี่นะครับผมนี่
ค่ะ
สุดยอดวันนี้บรรยากาศอิ่มเอมต้องบอกอย่างนี้ดีกว่านะคะแต่ว่ายังไม่หมดน้องๆเนี่ยจะได้ของที่ระลึกกลับไป
ใช่ครับ
A Miss Well yeah it's Miss Well
รับรับคืนก่อนรับ คืน
thank you thank you
ได้ชูถ้วยกันไปแล้วนะครับ เรามีเสื้อน่ารักน่ารักนะครับ นี่ทางรายการแล้วนะครับ My Hero นะครับผม พร้อมลายเซ็นพี่ May Ratchanok นะครับ มอบให้น้องจอมแล้วก็น้องแพรวด้วยนะครับผมนี่
ใช่แล้วค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเซ็นให้
รายการ My Hero เอาใจแฟนๆ พี่เมย์แจกเสื้อ My Hero พร้อมลายเซ็นพี่เมย์จำนวน หนึ่ง รางวัล รางวัลละ หนึ่ง ตัว ร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันที่ สาม ถึง เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ กติกาง่ายๆเพียงกด like and share ภาพกิจกรรมนี้แบบ Public ลงบนหน้า Facebook ของคุณหนูๆ พร้อมบอกความรู้สึกว่าทำไมถึงชอบพี่เมย์ เหตุผลที่โดนใจทีมงานมากที่สุด รับเสื้อ My Hero Limited Edition พร้อมลายเซ็นพี่เมย์ไปเลย ประกาศผลหน้าแฟนเพจ My Hero Show ในวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบ
แล้ววันนี้นะคะต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรด้วยค่ะจาก Seven Street ค่ะ
ครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับ โรงเรียนแบดมินตันนะครับ บ้านทองหยอดนะครับผม <laughs> นี่วันนี้นะครับ My Hero วิ่งตามฝันของเรานะครับ ต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บ
อะไรที่เราต้องเสียสละในเรื่องของการที่แบบเราก็ฝึกฝนมากกว่าคนอื่นๆก็รู้สึกว่าหนูภูมิใจ